กำลังเป็นที่ฮือฮาในขณะนี้นะครับเพื่อนๆ แบงค์500 บาทรัชกาลที่ 9 กับแบงค์1,000 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่มีความพิเศษแบบนี้นะครับเพื่อนๆ มีพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับ ตรงลายน้ำนะครับ มีทางด้านพระเศียรกลับลงนะครับ ส่วนแบงค์1,000 บาทนะครับ จะมีลายน้ำที่เป็นพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับของรัชกาลที่ 10 และก็เป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ที่มาจากแบงค์20 บาทนะครับเพื่อนๆ ก็มีความพิเศษตามลักษณะที่นักสะสมมักเรียกกันว่าแบงค์ตลก หรือแบงค์พิมพ์เคลื่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดจากทางด้านเทคนิคนะครับการผลิตนะครับ ก็เป็นอีกแบงค์หนึ่งที่ทรงคุณค่าเลยทีเดียวนะครับ นักสะสมมีความต้องการราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดจากอันหลังนะครับ เกิดจากฝีมือของมนุษย์ที่ปลอมแปลงนะครับ หรือถ่ายเอกสารเพื่อนำมาโพสต์ให้เกิดความสนุกแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็จะมีความผิดนะครับ ติดคุกได้เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ การปลอมแปลง ดัดแปลง ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ การปลอมแปลง ดัดแปลง ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ การปลอมแปลง ดัดแปลง ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ การปลอมแปลง ดัดแปลง ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ